เปิดคู่หูแสนรู้ 6 คนดัง ขอบอกเลยนะครับว่าน้องๆแต่ละบ้านทั้งน่ารักน่าเอ็นดู และก็อ้อนเก่งเป็นที่สุดทำเอาทาสอย่างเราๆเห็นแล้วก็ตกหลุมรัก จะมีเจ้านายของใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 ชบา สมาชิกใหม่ที่เข้ามาสร้างสีสันให้บ้านพี่สรยุทธแทนเจ้าลำดวนที่เดินทางกลับดาวหมาไปแล้วครับ โดยน้องชบาเป็นสุนัขสายพันธุ์ผสมระหว่างบาเซนจิ และก็ชิบะ เป็นลูกสาวของนางกล้วย เจ้าตูบแสนรักของเฮียชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ท่าทางคล้ายสุนัขพันธุ์ไทยครับ เจอพี่ยุทธครั้งแรกชบาก็รีบพุ่งตัวไปที่ห้องส่งทันที เหมือนพร้อมจะออกทีวีแล้ว ก่อนที่จะตัดภาพมาที่น้องชบาและก็พี่ยุทธกอดกัน จิกกล้องแล้วก็ยิ้มอ่อน ดูทะเลนแสบซนไม่เบาเลยทีเดียว อันดับที่ 5 อีเจี๊ยบ เจ้าสีขาผู้น่ารักของพี่หนุ่มกรรชัยครับ รับมาเลี้ยงแบบงงๆ หลังจากน้องมาร่วมโต๊ะออกรายการโหนกระแสกรณีจำนำหมา เรื่องนี้พี่หนุ่มก็แก้ปัญหาได้แบบ happy ending ทุกฝ่าย ด้วยการอาสารับน้องหมามาเลี้ยงซะเลยครับ พร้อมกับตั้งชื่อว่าอีเจี๊ยบ โดยน้องนั้นได้ฝากรักทิ้งช่องใส่พี่หนุ่มไปหนึ่งกลุ่มทำเอาชาวเน็ตแซวว่ารู้จักหาซีนให้กับตัวเองเก่งจริง ๆ อันดับที่ 4 ปุ้มปุย ลูกสาวของพ่อสนยุกต์ที่กลายเป็นไวรัลกว่า 5 ล้านวิว กับคลิปโชว์ skill การอ้อนขั้นเทพ เรียกร้องความสนใจจากพ่อ ทั้งสะกิดทั้งไหว้ทำเอาโซเชียลพากันใจละลายให้กับความน่ารักของน้องครับ และไม่ได้มีแค่หนึ่งตัวนะครับ ยังมีน้องยศที่น่ารักไม่แพ้กัน กลายเป็นพ่อลูกสองตั้งแต่รับน้องเหมียวเข้ามาเลี้ยง สนบอกเลยว่าเวลาส่วนตัวแทบจะไม่มีครับ ลูกๆอ้อนเก่งเกินเบอร์ มีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศอีกด้วยนะครับ อันดับที่ 3 ซันนี่ เต้าเหมียวส้ม ของรังสิมันต์โรม จากพรรคส้มนี่เองครับ เป็นขวัญใจแม่ยกที่มี FC เยอะเกินหน้าเกินตาพ่อไปแล้ว เพราะว่ายกทัพความน่ารักมาพร้อมกับพี่น้องร่วมชายคาอีก 2 ตัว ได้แก่ลูซิเฟอร์และอีไลที่อ้วนตุบอย่างกับถังแก๊ส ถึงจะต่างสายพันธุ์แต่ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ คงสโลแกนความหลากหลายซะจริง ๆ แถมล่าสุดพ่อรังสิมันต์ก็เพิ่งประกาศข่าวดี ภรรยากำลังตั้งท้อง baby บอกเลยว่าพี่เหมียวสามหน่อรอช่วยพ่อเลี้ยงน้องได้เลย อันดับที่ 2 บะหมี่ เจ้าเพื่อน love ของน้องยูจิน ในที่สุดแม่เจนนี่รัชนกก็ใจอ่อนนะครับ ยอมให้น้องยูจินได้เลี้ยงน้องหมาแล้ว เพราะว่าน้องยูจินนั้นออกอาการรักสัตว์ซะเหลือเกิน จึงพาน้องไปเลือกซื้อเพื่อนขนนุ่มนิ่มกลับมาบ้านทำเอาน้องดีใจ อุ้มเพื่อนตัวน้อยไม่ยอมปล่อยเลยแหละครับ ตอนแรกพ่อยิวก็ตั้งชื่อว่าสบู่แต่ว่าสุดท้ายก็แพ้แม่เจนนี่แหละครับที่ให้ชื่อว่าน้องบะหมี่ไปตามระเบียบ อันดับที่ 1 สกาย เจ้านกแก้วสายพันธุ์ Blue and Gold Macaw สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของ daddy ปุ่นศิธา ทิวารีครับ เลี้ยงกันมาตั้งแต่น้องอายุได้เดือนกว่าๆ จนโตเต็มวัย สีสันสวยงาม เป็นคู่ซี้ที่รู้ใจกันมากๆ ขนาดเดาถูกเลยแหละครับว่าน้องสกายชอบกินกล้วยเป็นชีวิตจิตใจ พอ daddy ปุ่นทำงานเหนื่อยๆกลับมาบ้านปุ๊บ สกายก็จะมานอนหงายพุงให้เกาทันที ขี้อ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย และวันว่างๆ daddy ปุ่นก็จะพาสกายออกไปบินเล่นตามธรรมชาติ ได้พักผ่อนกับคู่หูนี่มันช่างดีจริง ๆ